้าวงามบนต่าพี่เนาะเน้าสุดาวปรจหมู่บ้านไอ้สิสสจข้าม,ม,มาที่ตามส้มบ่อพี่นองไหลสดมีเรื่องมาบอกได้มื่อนี่เขาเป็นรอ ีทุกคนมาเดียวแตาบังด้วยปุปปับปุปปับจังมาเดียวนี่น่ะมันเครบังด้ยนั่งก่อนนั่งก่อนเอ๋อดีด้วยผมสีคออ้าวสบายดีเข้ามาทักทายกันเด้อพี่น้องผมกำลังมาแต่น่าด้อ ทักทายผุดคุยได้พี่เนาะมีบรรยากาศตรงหน้าเกี่ยวเขาทุกคนตามที่บเบลล่บอกแหละว่ามาเกี่ยวเขาเน,ะนะาะเขาจะตัดเอาพี่น้องตัดตัดกับจักจักตัดเขานะจะตัดตัดแล้วก็มาฮุบบรรยากาศยำแรงมื่อน,นี้มาเกี่ยวเขาซอยซะอ่อนเพิ่น ไปไปมากๆเลยพี่เนาะมันที่เพื่อนก็มาเห็ดคลิปเป่าเล่เพื่อนเราทังบ้านเป่าเล่กะมาถ่ายคลิปนำเนี่ยเอาการให้เวลาไปเห็ดคลิปด้วยกันพอได้มียอดวิวเกาะกันไปเนาะดึงกันไปให้มีผู้ติดตามป้าเลยนะเสียหาอะไรได้พี่เนาะโอ้ยเมื่อยหลายทุกคนเมื่อยมากจะเกี่ยวเข่าเด้อ สวัสดีครับ Fc Songkhla s t a d i u มาเลเซียโดยสบายดีไอเพิ่นกาติดตามน้าเพิ่นกาคอมเมนต์คิดตลอดเลยไอ้ทางสนามมาเลเซียเพิ่นมาดวงดวงไงนีบ่ดวงกล้วยมี่ป่ะไมีแต่ละเลื่อนเลื่อนตัวอ่ะทุกคนนี่เด้อมีเรื่องสิม่วงใส่ตังฟังเด้อร์พ่อไอพี่น้องที่เป็นไพนี่บ่เลเียอย่งบ่หูเนาะสดแท้นะวัตุละเดีว่า เราเด็นี้เนาะสมมติว่าสมมติว่าผมเมื่อเมื่อบาทเนาะกับกับถาแดงแล้วไปหาเพื่อนอีกถามวา่าเพื่อนมีผู้บ่าวหรือว่าบ่มีเนาะกับบูหูดอกสมมติว่าเพื่อนมีเนาะแล้วก็สมมติว่าเพื่อนบอ่มีผมสิถ่ายเป็นคลิปอีกให้เบิ่งเด้อถาว่าเพื่อนมีเนาะเราเลีกไดีใจนำ้ำแต่ว่าสิเป็นทางใดกับบูหูเนานะ อันนี้นะขอบใจทุกคนเด้อที่เขามาติดตามคลิปเพิ่นมาตลอดเนาะขอบใจหลายแต่ว่าแบบนี้อีกนะทุกคนสวัสดีบา่าวตเล่น้องออนคนสวยไปไหนแล้วอายหักไหลคนส่งขาเด้ออ๋อเด้อเดอเดอันนี้นะเผากันเนาะเผากันได้เอฟซีจะนั่งสิครับ ในเชี่ยวเอากอบารประมาแบบนี้ทุกคนมีน้นองแก้วเพิ่นมี fc ผู้หนึ่งผู้ละทางทางสาลัดรถทางสาลัดผู้เล่นจากทางใดเพิ่นว่าเบาเลยผมอยากซื้อโทรศัพท์มาให้ซา,า,าแก้วเพิ่นว่าทีสันนะ่นนี่แหละปัญหาที่ว่าบางที่คือผมว่าลนะถ้าเพิ่นซื้อโทรศัพท์มาใหา้แต่บางที่เพิ่นจะจะล่มกับสาวแก้วเนาะอันนี้ก็บอกนะ นี่แหละปัญหาตากออใจทุกคนกเด้อทีสบายดีบาเลยไล่สดบ่เหนื่อยก็แกเอาสักสามต่อสามต่ออ๋อกินเหล้าบ่บ่ได้เอารถเกี่ยวอ๋อนี่ได้รถครับนี่ได้รถอยู่แล้ว ผมแต่เกิดมาผมยังไม่ทันเคยเห็นตัวรถเกี่ยวนะไม่ทันเคยเห็นจ้าคื่อทุกคนฮะก็เห็นเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์นะตัวจริงโอ้โหมันติดอย่างไรว่ามันขักสั่ไใดเห็นเดยเนานะที่มาถ่ายน้องอ้อนใบนบางมีเอฟซี FC, ผมทำมาน้องก้อนไปใช้แล้วมานี่สรุปแล้วทุกคนสบายดี FC, เอฟซีไหมสบายดีมมเม,มื่<ะ>นอยมาตะเกียบเขาวเมื่อยวะเหนื่อนนอนเมื่อยทุกคนมาตะเกียบเขาว โมโหว่าสิ่แก้วอยู่ซอยเพิ่นดนปันไดเนะาะเกิกับสีนี่แหละเมื่อเร็วอย่างกับกินหอนเมียแน่น,นะเ <c oughs> มื่อไงบ่กลาไปจักมื่อสิแล้ลวข่าเจา้า <c oughs> เป็นเดือนเ <c oughs> มื่อวานนี้ก็ไปตัดซอยเพลินผู้ถ้าเหลื่ยมบ่เอาเบ้าเบ้านัมอีซี่พนันด้ออันนั้นทุกคนผมขออนุญาตว่าผมโมอยากปิดไลายสดให้ให้เอฟซีนางเบ้านัม เพิ่นเด้อได้บ hmm. ่ถามเรื h, ่องสาวแก้ว <conception> ก <laughs> <BLANK limitation> <t> ็ได้เพราะว่าเพิ่นกะสนิทกันอยู่กับสาวแก้วผมมันบ่ปานใด้นะเพราะว่าถ้าผมสนิทลายจะอ้อว่าบ่เหลีมากเองเอ้าเอาบอานําเพิ่นก็ได้ยเอาก็สิขึ้นไปทั้งเวียงนะวู้สปารเคบอสบายดี FC นี่อยู่กับคุณสาสซนอยเศ้าหม้างกอล์ฟผูเหนื่อยก็ตูสบายดีๆใน้สบายดีเลยมาตะเกียบเขานาะเมื่อยร้าย ม <tem> ือ <welche> น <ăn? S 2> ี่ทำแบบนี้มากคงค่ายเนาะถามเรื่องไอ้แก้วไรรึไอ้แก้วคนไงเนี่ยน้องอ้อนนำเกี่ยวข้าวแล้วน้องอ้อนกับเส้เมื่อถ่ายคลิปไอ้แก้วคือเก่าเนาะน้องอ้อนกับติดต่อสาวคนหนึ่งไว้คือกันเนาะแม่หางลูกซองเหรอเนาะยินร้อหูมึงฮะเอามันนี่เลยก็ได้บอกต้องอะไรถามแล้ว นาะมิดไปจากสวัสด,ดีน้องออนคนสวยสบายดี เมื่อยอ้าวครับน้องกอนเพิ่นมาเพิ่นเมื่อยพักพ่อนผมก็เมื่อยเนาะตัดเข่าซอยเพิ่น,น,น,นเพิน่นจ้างเบาเละโอ้โหวันเท่ายกลับมาเปนจ้างเนอบบอ้องเบาะโอกทุกคนแบบซอยเรือกันนะสบายเบาะตุเละเสือแก้วเด้อเบาเละเสือดีน้องอ่อนเนาะนองอ่อนมีแฟนแล้วไปนี่อะไรว่าแล้วไปแล้วบอ,บอบแ,ลวแล้วไปแล้วไปพุโมกษ์ครับ บ้าน่ะสุดยังนี่นี่อันนี้พนคูกินเพื娘娘่นคูจะกินกระแล็ทุกคนมาแต่เกี่ยวเขาแล้วก็จะกินกระเลมเพื่นว่าอีทั้งฟังไทยภาคกะแล็มาให้เพื่นได้เจักหาก่อนไอซ์รีมครับไอซ์ครีมไอซ์ครีมบ่ไอซ์ครีมไอซ์ครีมไอครีมอาทุกคนบุหรี่ <c oughs> มาไล่ชดบอกเด้อขอบใจที่เขามาติดตามพี่น้องออนะถฝา,ากติดตามบอลเล่คือเก่าเด้อบอลเล่กะอาจจะบ่มีคลิปมว้วนมีคลิปหลายเนาะแต่ว่าถ้าสวยเียสวยง,งานเพิ่นกะจกักทิศหนึ่งสองทิศเด้อพี่น้องแล้วกยเ<ว>มื่อเมื่อบานขึ้นภูแลรายการสี่อันนี้นะสี่ลองไปทายชาแก้ว่าไปทำคือบอลเล่บอลอะไรเ่าเออเพิ่นมีคนร่วมเลยบ่เพิ่นยังเปิดใจคือเก่าบ่อขนาะเนาะฝากติดตามเด้อทุกคนเด้อ ขอบใจายพุ่นอีเกิลนกะเกี่ยมหุงเลยพุ่น้ะสิ่ก็สิกลัาบบ้านตั้งสิงไปถามเพิน่นอันนี้บนนี้มันอยู่บ้านบาเลีเด้ออีกสี่ไหนก็เห็นหมู่บ้านนองอ่อนในบ้านโซโลใหญ่เมืองสนานสมบูรณ์กันจะผสมผักตไตเนาะจะผสมมาทางอุบลไก่สุดทุกคนไปบ้านบาเลีพ่นประมาณเกือบสองร้อยสามร้อยพูดแล้วนาะเอาไว้พนมมือหนาเด้อเพื่นพี่น้อติดตามคลิปบาเลีคือเก่าเด้อเนะ้อวันเป็นทางฟังไทย ลาวสหรัฐฝรั่งเศสแคนาดาเนาะเวียดนามกัมพูชามาเลเซียดิฟินเดปซีบาเลีกัมีหลายประเทศอยู่กันขอบใจเด้อขอบใจลาทุกคนเนาะฝากติดตามมหัศจรรย์หนึ่งแสนซับสไคร์เลเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ทุกคนเพราะว่าตอนนี้กัเดินทางมหัศเจ็ดหมื่นเลยพี่น้องเพื่อสิมหัศจจุดเน่งจากจากศูนกันหลอดตายเด้อทุกคนเฮาบ่แม่นคนดังเนาะเฮาเริ่มจากศูนย์ก็หาจุดเตียงบ่เห็นพี่น้อง อันน่ะเด็ดลองไปพิดทุกทุกแล้วเอาไปประกันคลิปหน้าทุกคนขอบใจลาเดอร์สบายดีหักแพงคือเก่า่พรม่พี่น้งเอฟซีทุกๆคน